กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขอร่วมแสดงความคิดเห็น เพราะเป็นเรื่องสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ วันนี้มันเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ให้ความสำคัญ ว่า จะมีสภาแห่งนี้ จะสามารถผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในวาระที่สาม ได้หรือไม่ พี่น้องเขาใจจดใจจ่อ ถึงแม้มีหลายท่านมีบางท่าน บอกว่า ไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญได้ในวาระที่สาม พูดง่ายๆว่า ไม่สามารถโหวตผ่านได้เพราะ ผิดรัฐธรรมนูญ ผมเอง ท่านประธาน เป็นคนเรียนกฎหมายมา ทำหน้าที่ ในความ ในเรื่องกฎหมายมา ยี่สิบสามสิบ ปี อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ชัดเจนนะประธาน ไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัย พี่น้องคนอีสานบ้านผม ถ้าแบบนี้เขาเปรียบเทียบในคำพังเพยเลยท่านประธานว่าแกงกระดูก อาจจะไม่เข้าใจคำว่าแกงกระดูกคือกระดูกมันมีเนื้อติด เอาแต่กระดูกมาแกงคือมันชัดเจน เกลี้ยงอันนี้คือ คำวินิจฉัยของรัฐธรรมนูญ เพียงแต่ว่า หลายท่าน บางท่าน มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง มีเบื้องหลังที่มีการสั่งการ มีเบื้องหลังที่ยืนคอยสั่งการ ผมขอร้องครับ ท่านสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ ขอให้ ดูแลประชาชน ขอให้คิดถึงอกพี่น้องประชาชน ว่าเขาลำบากยากเข็ญ มีความประสงค์มีความต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะที่มาที่ไปผมไม่อยากพูดแล้ว มันมาจากเผด็จการ แต่เป็นที่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันในที่นี้ว่า แก้ไขได้ โหวตในวาระที่สามได้ สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้หลายท่านก็บอกว่า ถ้าแก้แล้วผิด โดนมีความผิดนะ สมาชิกผิดด้วย ท่านไปดูเพียงแต่ใน คำวินิจฉัยไปดูชัดเจนอยู่แล้วผมไม่ต้องอ่าน แต่ว่าว่า อาศัยเหตุผลดังกล่าว อันนี้คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านประธาน ถึงแม้จะมีสิบเอ็ดหน้า หลายท่านมาบอกหน้าสิบเอ็ดไอ้หน้าสิบเนี่ย มายกร่างอันนั้นคือ เหตุและผล ของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคน ที่เขายกเหตุและผลมาไว้ เพื่อที่จะวินิจฉัย เป็นบรรทัดสุดท้ายสามบรรทัดสุดท้ายชัดเจนท่านประธานครับ รัฐสภา มีหน้าที่และอำนาจ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ เพียงแต่ว่าต้องกลับไปให้ประชาชน ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสถาปนาทำความเห็นคือเขาเป็นนายของเรา รัฐสภาสมาชิกแห่งนี้ เป็นตัวแทนนั้นก็ต้องส่งไปให้ประชาชนซึ่งเขามีอำนาจ อันนี้ถูกต้องครับท่านประธาน มีอำนาจที่จะทำความเห็นประชาวิจารณ์หมายความว่าทำความเห็นประชามติ แล้ว เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วกลับมาใหม่ ก็ทำเสร็จแล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่งชัดเจนครับ ชัดเจนที่ ผมเห็นด้วยเลยนี่ตั้งแต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญมานี่หลายครั้งหลายหนคราวนี้ละชัดเจนที่สุดท่านประธาน ว่า ประชามติต้องกลับมาทำ ที่ผมต้องบอกว่า เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญ และไม่มีส่วนไหนที่ขัด กับรัฐธรรมนูญ เพราะเราแก้ตามมาตราสองร้อยห้าสิบหก วงเล็บห้า วงเล็บแปด ชัดเจนท่านประธาน ไปถึงมาตรา รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกเนื้อหาสาระ เหมือนกันที่จะแก้ได้ช่องทางของแก้ไขช่องทางที่ทำประชามติ วันนี้เรา ทราบอย่างชัดเจนว่า เราแก้วิธีแก้ เพราะฉะนั้นต้องผ่านวาระที่สามซะก่อนแล้วถึงจะนำไปให้ ประชาชนซึ่งเป็นผู้สถาปนา รัฐธรรมนูญ ทำประชามติ เขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยให้แก้เอากลับมาอีกทีหนึ่ง ส่วนวิธีการว่าจะ ไปทำสสลหรือไม่อย่างไร ก็ต้องฟังเสียงประชาชนครับ ถ้าว่าประชาชนบอกให้ทำเราก็ทำกันท่านประธาน อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องชัดเจน ท่านไม่ต้องห่วงหรอกว่าทำแล้วมีความผิดโน่นนี่นั่น อันนั้นมโนท่านนั้นท่านประธาน เพราะ ประชาชนคือนายของเราคือเป็นผู้สถาปนา รัฐธรรมนูญฉบับ เพียงว่าฉบับนี้อาจจะไม่เต็มร้อยมาจากรัฐประหารมาจากเผด็จการ แต่เมื่อวันนี้ ในเมื่อจะยกให้พี่น้องประชาชนเขาเป็น ผู้สถาปนา เมื่อแก้เสร็จในวาระสามกลับไปใหม่เพราะตอนนี้เราเพียงแต่ทำวิธีแก้เท่านั้นท่านประธาน มันจะผิดตรงไหนเนี่ยผมยังคิดไม่ออก สองห้าหกวงเล็บแปด แล้วมาตราหนึ่งหกหกของรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน แล้วเราทำตามสองห้าหกวงเล็บห้า ผ่านมาสิบห้าวันเอามาเข้าวาระสาม เราทำกฎหมายตามรัฐธรรมนูญชัดเจนท่านประธาน ไม่ได้มีส่วนไหนที่ผิด ผมจึงบอกว่า ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบกับร่างซึ่งหลังจากมีการแก้ไขแล้ววันนี้เราเป็นเพียงเริ่มต้นในวิธีแก้นั้นครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ครับ